ายเลยค่ะ เป็นคนที่ถ้าเขาไม่รู้ตัวเอง เขาจะกลายเป็นคนโง่ที่เขาจะรักความสมบูรณ์แบบจนเกินเหตุทำอะไรเป๊ะปังจนคนรอบข้างอึดอัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้วิธีปรับตัวแล้วรู้จักใช้จุดเด่นในตัวเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่คิดเชิงวิเคราะห์ แล้วก็แม่นยำมากๆ เขาก็จะเป็นบุคลากรอันทรงคุณภาพขององค์กรเลยค่ะนะคะ
โอ้ก็คือมีประเภทของคนแต่ละอย่าง
ใช่ค่ะและในศาสตร์
ให้ได้เรียนรู้กัน
DISC ของหน่อยอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีบอกเอาไว้ค่ะนะคะ ที่หน่อยไปเรียน Certify มา
แอบเล่าได้ไหมคะสี่ประเภทเนี่ยแบ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ คนที่แบบว่าชอบบงการหรือเป็นผู้นำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เขาจะเป็น Type D ค่ะ คน Type D เนี่ยจะเป็นคนที่ตรงเฉงนะคะ ไปที่เป้าหมายแล้วก็มุ่งผลลัพธ์ค่ะ เคยไหมคะว่าเราอยู่กับคนบางคนเนี่ยทำไมเสียงดังทำไมดุดันค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะเป็นคนประเภทที่ชอบบงการแต่แน่นอนค่ะ
อืม
ในด้านดีของเขา เขาก็เป็นคนที่เป็นผู้นำค่ะและองค์กรไหนที่มีคนแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเขารู้จักปรับตัวมาใช้ในด้านฉลาดของเขา องค์กรนั้นนะคะ ก็จะมีแต่ความเจริญ แล้วก็นำไปสู่เป้าหมาย แล้วก็ผลลัพธ์ที่ต้องการได้นั่นเองค่ะ
อันนี้ประเภทแรก
ประเภทแรกนะคะ
ประเภทที่สองเป็นยังไงคะ
ประเภทที่2นะคะ ก็คือ Type I ค่ะ หรือว่า Influence ค่ะ คน Type I เนี่ยเคยเจอไหมคะ คนที่สนุกสนาน ร่าเริง พลังงานบวก โลกสดใสค่ะ อันนี้จะเป็นด้านฉลาดของเขานะคะ แต่ในมุมอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่รู้จักปรับตัวค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่พูดมากจนเกินไป บางทีก็น้ำไหลไฟดับจนคนเขาไม่รู้อะค่ะว่าคนอยากฟังเขาไหม
อืม
แต่เขารู้แต่ว่าเขาอยากพูดนั่นเอง
ที่เขาบอกว่าพูดจนนั้นนะลิงหลับ
ลิงหลับอะค่ะนะคะ
อืมพลังงานล้นแบตไม่หมดสักที
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้
และ
ประเภทที่สอง
ใช่ อันนี้คือประเภทที่ 2 ค่ะ
แล้วที่สามอะคะ
และประเภทที่3นะคะ ก็จะเป็นคนที่ยึดติดค่ะ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
อ๋อ
แต่ในด้านดีของเขา ถ้าเกิดว่าเขาอะค่ะรู้จักการปรับตัวค่ะ เขาจะเป็นสาย support ที่ดี เขาจะชอบในเรื่องของการสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นหลักให้กับทีมค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทีม support เป็น team player ที่ดีมากๆ เป็นสาย support เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักการปรับตัวค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ยึดติด แล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
โอ้ก็คืออย่ามีใครมาขยับเปลี่ยนอะไรของฉันเลยนะ แบบนี้เลยใช่ไหมคะจะแบบไม่พอใจเลย
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ประเภทสุดท้ายอะค่ะนะคะ ประเภทที่3เรียกว่า steadiness อะค่ะนะคะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
Type C ค่ะ Type C เนี่ยเขามาจากย่อมาจาก conscientiousness นะคะ เป็นคนที่ละเอียดยิบค่ะ คิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาอะไม่รู้ว่าตัวเองอะ มีจุดด้อย คือจริงๆมันเป็นจุดเด่น แต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้มากจนเกินไป มันจะกลายเป็นจุดด้อยของเขา ซึ่งทำให้คนที่อยู่รอบข้างอะค่ะอึดอัด
อืม
แล้วไม่สามารถที่แบบจะทำอะไรก็จะแบบผิดไปหมด
ค่ะ
เขาก็จะไม่อยากที่จะคุยหรือเสวนากับคนประเภทนี้อะค่ะ
อ๋อ กลายเป็นอย่างนั้นไปเลยก็คือคนก็แบบไม่อยากคุยด้วยเพราะไม่ชอบคนประเภทนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะหรือว่าอย่างบางทีอะค่ะเขาก็อาจจะรักความสมบูรณ์แบบจนเกินไปอะค่ะจะทำอะไรก็ตามแต่ย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นนะคะก็เลยจะทำให้งานนะคะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อืม
เพราะว่าเราก็ช้าด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาอะค่ะเลือกใช้ด้านฉลาดของเขานะคะเขารู้ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเยอะจนเกินไปแล้วมันไม่ work ถ้าเกิดว่าเขาได้อ่านหนังสือเล่มนี้เขาจะรู้เลยค่ะว่าเขาอะค่ะจะพลิกมุมนะคะจากมุมที่แบบว่าเป็น ด้านโง่ของเขา มันจะพลิกมาเป็นด้านฉลาดที่สร้างและพัฒนาองค์กรให้สำเร็จได้อย่างไร
โอเคตอนนี้ฟังอาจารย์หอยมาพูดมาอย่างนี้เนี่ยอยากรู้แล้วค่ะว่าแล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงคะว่าเราอ่ะเป็นคนโง่อยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนโง่ประเภทไหนกันบ้างคะ
ก็กี่คนในที่นี้คะเคยเป็นคนที่ยึดติดแล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงบ้างคะมีไหมคะ
นี่ค่ะสารภาพบาปหนึ่ง
มีเนาะมีบ้างนะคะใช่ค่ะวันนี้ถ้าเราเกิดว่าเรารู้ค่ะว่าถ้ามันไม่ work เนาะแล้ววันนี้เรารู้ว่า เราเรียนรู้แล้วแหละว่าเอ้ยทุกประเภทของประเภทของคนนะคะมีทั้งข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยมีทั้งข้อดีและข้อเสียในสิ่งที่ท่านเป็นนะคะมันก็มีข้อดีในตัวของมันนะคะเราแค่เรารู้ว่าอ๋อถ้ามันยึดติดจนเกินไปมันไม่ work เราเลือกมาใช้ด้านฉลาดนะคะหรือว่าข้อดีของด้านนี้ในหนังสือก็จะมีบอกเอาไว้ค่ะว่าวันนี้ถ้าเรายึดติดในเรื่องของ การที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะค่ะนะคะเราสามารถ เปลี่ยนให้เป็นความมั่นคงที่ยืดหยุ่นได้ค่ะในหนังสือจะมีบอกเอาไว้นะคะแล้วคนประเภทนี้เขามีความพิเศษตรงที่ว่าพวกเขาสามารถสร้างความมั่นคงให้กับทีมแล้วก็ครอบครัวได้อย่างดีมากแต่พวกเขาต้องเรียนรู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การยึดติดค่ะกับสิ่งเดิมๆแต่คือการปรับตัวอย่างสมดุลถ้าเกิดคุณช่วยให้พวกเขาเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่นคงเขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญที่ไม่เพียงแค่มั่นคงนะคะแต่ยังพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ
อืม
นะคะในหนังสือเล่มนี้จะบอกทั้งข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยนะคะก็คือด้านโง่และด้านฉลาดนั่นเองรวมถึงวิธีการปรับตัวด้วยค่ะว่าเมื่อเรารู้ค่ะว่าเราเป็นคนประเภทไหนคนไทยไหนเราจะปรับตัวอย่างไร
อืม
แล้วในเล่มนี้ค่ะคุณส้มค่ะมีแบบทดสอบนะคะเพราะว่าอย่างบางคนน่ะโอ๊ยอาจารย์แล้วฉันน่ะเป็นคนประเภทไหนฉันเป็นคนอย่างไรนี่เรามีแบบทดสอบให้
อ่า ก็คือครบจบในเล่มเดียวเลย
ครบจบในเล่มเดียว
นอกจากจะได้เรียนนะคะได้อะไรนะศึกษารู้ว่าคนแต่ละประเภทมีแบบไหนเรายังสามารถทำแบบทดสอบเพื่อประเมินตัวเองและก็เรียนรู้คนอื่นได้ด้วย
ถูกต้องค่ะอย่าง
และมีแนวทางแก้ไขพัฒนาต่ออีก
ถูกต้องจะบอกว่าบางคนนะคะซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะคะใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ